ความห่วงใยพี่น้องชาวไทยภูเขาที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ยากต่อการเข้าถึง โดยสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย มีภารกิจในการดำเนินการเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ ด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจิตวิทยา รวมทั้งช่วยเหลือให้พี่น้องชาวไทยภูเขาในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยผ่านการปฏิบัติงาน 8 แผนงานหลักในห้วงที่ผ่านมาดังนี้ แผนงานที่ 1 แผนงานสร้างเส้นทางคมนาคม โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 งานก่อสร้างเส้นทางบ้านห้วยแห้ง และบ้านศพเมย ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นการสนับสนุนการสร้างและซ่อมเส้นทางในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อให้ชาวไทยภูเขาในพื้นที่ห่างไกล ได้มีเส้นทางคมนาคมที่สะดวก แผนงานที่ 2 แผนงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 โครงการส่งเสริมกลุ่มทอผ้าปากยอ ณ บ้านทีกระเป๋อ หมู่ 5 ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้ชาวไทยภูเขา ได้มีความรู้ในการประกอบอาชีพ พร้อมจัดตั้งกลุ่มตามสาขาอาชีพภายในชุมชน แผนงานที่ 3 แผนงานพัฒนาแหล่งน้ำ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 งานขุดสระไร่นา ส่งเสริมการเกษตรบ้านแก่น้อย หมู่ที่ 2 ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นงานช่วยเหลือชาวไทยภูเขาในท้องที่ทุรกันดารให้มีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค และการเกษตรกรรม แผนงานที่ 4 แผนงานพัฒนาชุมชนและสาธารณูปการ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 งานอาคารบริการน้ำดื่ม RO โรงเรียนบ้านน้ำตวง ตำบลน้ำพาง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน เป็นการส่งเสริมและพัฒนาชุมชน ด้านสาธารณูปการให้กับชาวไทยภูเขา โดยก่อสร้างอาคารบริการน้ำดื่มทำให้ชาวบ้านมีน้ำกินน้ำใช้ แผนงานที่ 5 แผนงานการสาธารณสุข โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 มีบริการทางการแพทย์ ด้วยการจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ทหาร ออกให้บริการประชาชนชาวไทยภูเขาที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล เพื่อจะได้เข้าถึงด้านสาธารณสุข แผนงานที่ 6 แผนงานการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 34 งานปรับปรุงอาคารเด็กอนุบาล และต่อเติมโรงอาหาร โรงเรียนบ้านน้ำจวง ตำบลย่อภาค อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก แผนงานที่ 7 แผนงานการประชาสัมพันธ์ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 914 เน้นการให้ข่าวสารที่ถูกต้อง พร้อมดำเนินการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข่าวสาร และร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นในท้องถิ่น ออกปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31-36 ผลิตบทความ สปอตสั้น ภาษาชนเผ่า 9 ภาษา เพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างรัฐและชาวไทยในพื้นที่ห่างไกล ให้ความรู้ความบันเทิง รวมทั้งเสนอข้อมูลข่าวสารที่ทันเหตุการณ์ แผนงานที่ 8 แผนงานสังคมสงเคราะห์และอื่นๆ เป็นงานช่วยเหลือและสงเคราะห์แก่ราษฎรชาวไทยภูเขาในพื้นที่ห่างไกล พร้อมช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติ ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอยืนยันความพร้อมในการดูแลและช่วยเหลือประชาชนในทุกภัยพิบัติ เพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาล ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บังคับบัญชา เพื่อเป็นหลักประกันในการแก้ไขปัญหาของชาติ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนต่อไป